ถือว่าบ้านนี้ถือว่าอ้อมรอบไปด้วยภูผาเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเพิ่นกำลังอ่าฟัดข้าวเนาะ ถ่ายจากมุมนี้ถือว่าได้เห็นวิถีชีวิตอย่างสวยงามเลยเนาะท่านผู้ชม
เด็กๆน้อยๆก็ประมาณแปดเก้าปี
เออ
สิบแปดตุลา
หลานน้อยเพิ่นกำลังอ่าฟัดข้าว
บินเอาพี่รถเนาะ เออสมัครคือเฮะใน
หว่านข้าวให้ไก่ ไก่มันหลายเติบเนาะ หมาก็เข้ามากินข้าวนำเนาะ หมาก็ได้ <laughs>
นี่คือกิจกรรมประจำวันที่ขาดบ่ได้ แถวแถวบ้านข้อยตะกี้ก็เห็นอยู่แต่ตอนนี้หายไปแล้ว
พาไปเบิ่งอ่าบ้านเรือนของ หลานน้อยเนาะที่ของ หลานน้อยที่ว่ารวมกลุ่มกัน ตำข้าว แต่ว่า แต่เสียดายแต่ว่าบ่มีไฟฟ้าเข้ามาถึงเนาะ ก็เป็นน้ำ จากธรรมชาติแต่ว่าบ่แห้งเนาะแต่ว่า เปิดไว้ตลอดปีแนวนี้เลยท่านผู้ชม
มีคอกบ่มีหยังเลย
กำลัง นึ่งข้าวยามเช้าเนาะ สับฟากเนาะ สับฟากไม้ไผ่เฮ็ดฝาเรือน เป็นแผ่นคือดังที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เนาะ นี่ก็คือ ทางหลังเป็นภูผาถือว่างามเลยหลังนี้ ตำข้าวบ่แม่ โอ้ทางตำข้าวทาง จักสานเนาะอยู่นี่โอ้ยงามงามงามเฮือนเพิ่นเนี่ย
เรือนซานบัน
สับฟาก
ซับฝากเฮ็ดเหล้าเข้า
เล่าข้าว นี่แม่เฒ่าเพิ่นกำลัง ตำข้าว ขอบใจเด้อ สบายดีท่านผู้ชมเนาะถือว่า มาต่อกันใน อี พี สองถือว่า มื้อคืนนี้เราได้มาขอนอนพักค้างคืนที่เฮือนพี่น้องชนเผ่าตรีบ้านละอาน เขตจุดสุมละโกเนาะถือว่า หลังจากขอพักค้างคืนกับชาวบ้านเพิ่นก็ตอนนี้ก็เป็นเวลายามเช้าๆถือว่า ทางทีมงานของเราเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมา ไปชมบรรยากาศยามเช้าของพี่น้องชนเผ่าตรีบ้านละอาน อ่าเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะเดี๋ยวเราสิตัดภาพไปให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าที่ว่า ตอนนี้นี่ประชาชนเพิ่นกำลังเริ่มตำข้าวกำลังคึกคักเนาะท่านผู้ชม <laughs> แต่ละหลังนี่เพิ่นยังใช้การตำข้าวแทนการสีเพราะว่าบ้านเพิ่นนี่ยังบ่มีไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ผู้คนก็เริ่ม ตื่นนอนแล้วก็มาเฮ็ด อ่า เวียกประจำวันยามเช้าเนาะ ทั้งนึ่งข้าวแล้วก็ตำข้าว อาบน้ำ ถือว่าเป็นวิถีชีวิตยามเช้าของพี่น้องบ้านละอานเรา ถือว่าบ้านนี้ถือว่าอ้อมรอบไปด้วยภูผาเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นภาพทิวทัศน์บรรยากาศที่ค่อนข้างสวยงาม เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอ่าหลานน้อยตำข้าวเนาะ เพราะว่าเราสังเกตเห็นหลานน้อยตำข้าวสี่ห้าคนพู้นเนาะ คือสิม่วน
แต่นาลี
เอ่อบรรยากาศยามเช้าก็ถือว่าประมาณนี้แหละท่านผู้ชม นี่เป็นบ้านเรือนเพิ่น แต่ว่าบ้านนี้ยังยังบ่มีไฟฟ้าเข้าถึง หลานน้อยกำลังเตรียมตำข้าว โอ้ สี่ห้าครกพู้นเนาะท่านผู้ชม เพิ่นตำข้าวนี่ถือว่า โอ้ย ม่วนหลายม่วนหลาย จักครกนี่ โอ้ย สี่ครก นี่เพิ่นกำลังตำข้าวมากินตอนแลง ครบเลยเนาะ สี่ห้าครกตำ
ต้องออกมาตำเทียนล็อกเตลมาท่านผู้ชมมาสัมผัสท่านผู้ชมที่ชมครับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
นี่เพิ่นกำลัง อ่าฟัดข้าวเนาะ
ทีมงานช่องชนบทลาวหน่อยด้วย
ตำแล้วเพิ่นก็เอามาฟัด ฟัดแล้วก็เพิ่นไปตำอีกรอบหนึ่งอ่า สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยบรรยากาศ
ถือว่าเป็นขบวนฟดฟื้นเลยเนาะ ถือว่าเด็กน้อยนี่อยู่สี่ห้าหลังคานี้เพิ่นมารวมตัวกันตำข้าวแล้วกันนี่
ยับมาฝั่งนี้แล้วมันฝั่งนี้ฝั่งนี้ตามมือพุ่น
มี
ทางเฮาบ่ได้
ตอนนี้มีสี่ครกนะครับมีสี่ครก
แต่ส่วนหลายจะมาลุ้ม
แต่ว่าหลายคนตำ
รวมกันตำเข่าอยู่นี่แหละ
สองสามคนสามารถตำในครกหนึ่งได้
ตามเมืองเนี่ยก็จะได้เหมาะก็เท่าไร
บ้านเฮือนของหลานน้อยเนาะ อยู่บริเวณนี้ล่ะมีสี่ห้าหลังคาเฮือนเพิ่นจะมารวมตัวกันตำข้าวอยู่
ผู้นี้ผู้นี้ผู้สาวเลยผู้สาวมาได้ขณะประมาณสองคนอายุเด็กๆน้อยๆก็ประมาณแปดเก้าปี
ของชนเผ่าตรีแยงมันหมู่เป็นตรี ป้าตอนนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดกิจกรรมการตำข้าวด้วยมือ เพื่อตำข้าวด้วยครกมือครกไม้นะด้วยซากง่ายๆ
ถือว่า ถือว่าน้อยๆส่ำนี้ก็ถือว่าตำข้าวเป็นนะท่านผู้ชมถือว่าการตำข้าวถือว่าเป็นอ่าเวียก
นี่คือกิจกรรมประจำวันในยามเช้าเวลา
พื้นฐานของทุกๆครอบครอบครัวเนาะที่ว่า ลูกหลานเกิดมานี่ต้องสอนให้
หกโมง
ตำข้าว
ถือว่าอากาศเย็นหลายนะประมาณสิบ สี่ สิบห้าองศา
ตอนนี้ม่วนหลายม่วนหลาย
บรรยากาศการตำข้าว
แต่เขาบ่อยากบรรยายหลายแต่ว่า คลิปมันบรรยาย
อันนี้เป็น
เสียงดัง
อันนะครอบครัวของ
สนั่นหวั่นไหวเนาะท่านผู้ชม
นี่คือเป็นตัวแทนน้องน้อยคนนี้คือเป็นตัวแทนของครอบครัวนึงแล้วก็ น้องน้อย เสียพลังงานไฟฟ้าครับใช้พลังงานไฟฟ้า ถ้าใช้จักรหรือว่ามอเตอร์ น้ำมันละอะไร
ฮอดมอเตอร์ตัวเนาะ
ได้สุขภาพที่ดี
เครื่องปั่นไฟพุ่นแหล้ว ได้ถือว่าสองคนตำครกเดียวเนาะ
แต่ถ้าเทียบไปมา คุมกับมือครับประจำวันที่ขาดบ่ได้ และก็ยังปรากฏเห็นอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แถวแถวบ้านคอยตะกี้ก็เห็นอยู่แต่ตอนนี้หายไปแล้วเห็นแต่ห้องสีง่ายๆแหละ อันนี้ แถวอัน
เบิ่งหลานน้อยตำข้าวแล้วก็ พาไปเบิ่งอ่าบ้านเรือนของ หลานน้อยเนาะที่ว่า สวัสดี เป็น บ้านเรือนของ หลานน้อยที่ว่ารวมกลุ่มกัน ตำข้าว ภาพบรรยากาศยามเช้าที่หาเบิ่งได้ยากเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะ แต่ว่าเรือนเพิ่นแถวนี้ก็ โอ้ หลังใหญ่เติบแล้วเนาะท่านผู้ชมบ่แม่นหลังน้อยนะ แต่เสียดายแต่ว่าบ่มีไฟฟ้าเข้ามาถึงเนาะ แต่ว่าน้ำนี่เพิ่นใช้น้ำที่ ต่อลงมาจากเทิงภูผา ก็เป็นน้ำ จากธรรมชาติแต่ว่าบ่แห้งเนาะ เปิดไว้ตลอดปีแนวนี้เลยท่านผู้ชม
บ่มีก๊อกบ่มีหยังเลย
บ่มีก๊อกเลย
ปล่อยไว้ธรรมชาติเลย
ต้องได้ปล่อยเนาะ
ถือว่าตลอดแล้งตลอดฝน
ตลอดแล้งตลอดฝนใช้น้ำนี่ นี่เป็น ทางนี้ก็ยังมีบ้านเรือนเพิ่นอีก แต่ว่า ช่วงนี้เพิ่นกำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวเฮ็ดกินแล้วเนาะท่านผู้ชม เพิ่นไปยามเพิ่นบ่ นึ่งข้าวบ่นะ เข้ามายามเพิ่นจักหน่อย แต่ว่า สำบายดีบ่าเอ้ย <laughs> สำบายดี
บ้านเจ้าอ่ะ
อ่าเจ้าบ่า
มันชวนมันชวน
บ้านชวนเจ้าอ่ะ
มันชวน
ไปให้บ่บ่า
พอได้บ่พอได้บ่
นึ่งข้าวบ่โอ้ยขึ้นมายามเพิ่นก่อนเพิ่นกำลังนึ่งข้าวยามเช้าเนาะลุกนอนใหม่เพิ่นก็
เช้าเลยท่านผู้ชม
ดังไฟนึ่งข้าว
ตอนยามเช้าก็นอนนี่เลยท่านผู้ชมนอนในเฮือนครัว
วิถีชีวิตเพิ่นเนาะ
เพราะว่ายามหนาวนี่นอนแปะเฮือนครัวจะได้อุ่นเนาะมันความอุ่นเบะในบ่
Vậy đấy.
แล้วก็นอน
ถือว่าบ้านนี้อ้อมรอบไปด้วยภูผาเลยท่านผู้ชมบรรยากาศยามเช้าค่อนข้างหนาวเย็นลมพัดแรงแต่ว่ายังบ่ถึงฤดูกาลที่ว่าหนาวแท้เนาะนี่ถือว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นไปเบิ่งบ้านเรือนทางด้านนี้กันต่อเนาะถือว่าสังเกตแต่ละหลังคาเรือนเนี่ยเพิ่นจะมีครกมีครกไว้ตำข้าวแต่ส่วนหลายนี่เรือนใดมีลูกหลานเพิ่นจะให้ลูกหลานน้อยนั้นเรียนตำข้าวนะท่านผู้ชมโอ้ทางด้านหลังผมก็ยังมีเรือนคนอีกเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิย่างเลาะใจกลางบ้านกันต่อ
หกบ่ตะปอดหกปีตะปอดตะปอดมันบอกตะปอดกระหม้อวะเออหกปีอ่ะหกปีน้องๆคนนี้ไอ้เฮียนแล้วบ่ปอกแล้วบ่โอ้
หลานน้อยเนี่ยอายุ
ประทับใจหลายว่ายังมีเลยบ่ตำเขา
หกปีนี่ตำข้าวเป็นแล้วเนาะภาพวิถีชีวิตที่ค่อนข้างหาชมได้ยากมันกำลังหว่านข้าวเกลือไก่เนาะหมาก็เข้ามากินข้าวนำเนาะหมาก็ได้ <laughs>
ไอ้จอย
หว่านข้าวให้ไก่ ไก่เพิ่นหลายเติบเนาะ เดี๋ยวเราสิยับมาโซนทางด้านเหนือ เพราะเห็นชาวบ้านเพิ่นก็เริ่มตำข้าวคือกันเนาะ แนมเห็นไกลๆพุ่นล่ะ เห็น พ่อเฒ่าเพิ่นกำลัง เนาะพ่อเฒ่าเพิ่นกำลังผ่าไม้สานฝากระตัด โอ้ยสบายดีพ่อเฒ่า เฮ็ดอันกระตาดบ่ฝาเฮือนบ่ เอวิธีการ สับฟากเนาะ สับฟากไม้ไผ่เฮ็ดฝาเฮือน ก็เอาไม้มาเป็นลำแล้วก็ วัดแทะความยาวแล้วเพิ่นก็เอาผ้ามาสับๆๆไป แล้วเพิ่นก็ผ่าออกมันจะเป็นแผ่นเนาะ เป็นแผ่นคือดังที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เนาะ นี่ก็คือ เอาไว้เฮ็ด ฝาเฮือนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งฝาเฮือนเพิ่นเนาะ ฝาเฮือนเพิ่นแบบนี้เนาะฝาเฮือนเพิ่น ร้านบ่น่ะพวกเรา
เออดา
ร้านโอ้ ร้าน
อืมดา
อยู่จักคนเนี่ยพวกเรา
เนี่ย ห้าห้าคน
ห้าคน โอ้หลานเบิดสามบ่ เออหลานเพิ่นเนาะ บ้านเฮือนยังหลังน้อยๆอยู่เนาะทางนี้เนาะ เด้ นี่เนาะ เดี๋ยวเราสิอ้อมไปทางเอ่อ ทางด้านใต้พุ่นเนาะเพราะว่าเห็นชาวบ้านเพิ่นกำลัง ตำข้าวหลายๆ หลังนี้งาม ทางหลังเป็นภูผาถือว่างามแล้วนี่หลังนี้ ด้านหลังติดภูผาแล้วก็เป็น ทุ่งนาเป็นไร่ข้าวเนาะทางหลังหลัง ตำข้าวบ่แม่ <laughs> สบายดี <laughs> เพิ่นกำลังเกี่ยมลงมา ตำข้าว เนาะ ต้องฟัดเอาเข้าเข้ารีบออกก่อนเนาะ ก่อนเพิ่นสิตำ โอ้ลมแรงเลยนะ กลับขึ้นไปหาเล็กน้อยตำข้าวพุ่นแหล้วเนาะท่านผู้ชมโอ้ทางตำข้าวทางจักสานเนาะอยู่นี่โอ้ยงามงามงามเฮือนเพิ่นน่ะ
มาเบิ่งเรือนซานบ้านช่องของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
พ่อเฒ่า
มันชวนมันชวน
สบายดี
ชวนช่วย
ว่า
อันเฮ็ดฝาเฮือนบ่พ่อเฒ่าโอ้โอ้เฮ็ดนั่นเนาะ
เพิ่นกำลังซับผ้าเฮ็ดเหล้าเข้า
สับฝา เล่าเข้า
ดงโดยบ่
เออ
แม่น
เอาเอาเลยนะ
อ่ะเลยบ่
เออ
ดงน้ำกี่ตาดงเอาน้ำ
ลงยัง
เอออายะ
แม่นเดีย
เวียเออเฮ็ดเฮือนให้น้าสาว
เออ ใช้พวก
แต่น้องน้องก็
ไปเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นตำข้าวกันนะ
มันชวนมันชวน
เราบ่ได้ยินบ่นี่
มันชวน
เออก่อนมันยังนายเจ้าก็
อืม
ร้านอันนั้นเนาะ
อืม
นี่แม่เฒ่าเพิ่นกำลังตำข้าวภาพวิถีชีวิตยามเช้าถือว่าสุดยอดหลายถ่ายจากมุมนี้ถือว่าได้เห็นวิถีชีวิตอย่างสวยงามเลยเนาะท่านผู้ชมเพิ่นกำลังตำข้าวอยู่เรือนตูบน้อยถือว่าใช้ชีวิตกันแบบนั่นแหละเนาะอยู่แบบตามธรรมชาติตามประสาคนบ้านป่าบ้านดอยเนาะเพราะว่าเส้นทางเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากแล้วก็ไฟฟ้าก็บ่มีเนาะท่านผู้ชมลมแรงแรงเนาะช่วงนี้
ว่าเออ
ไปเอาตอกมา
พยายามกระดำ
แม่นบ่
ยำกระตำ
ไปเอาไปยามอันแฮ้วบ่ยามหยัง
ยำกระตำกระตำคือแห้วกับดัก
ยาม ยามกระต่ำเนาะเพิ่นว่า
กระตำ
เพิ่นใช้
บืนบ่
กับดักสัตว์ป่า
ว่าต่อ
ชวนตะบืนอืมบ่ได้ไป
ขอบใจเด้อ
เออว่าไม่ไม่มาจะได้มาจะได้
จับได้ได้เปล่า
เนาะถือว่าเรือนหลังนี้เพิ่นมีลูกเจ็ดคนเออว่าลูกมีลูกเรือนหลังนี้เพิ่นมีลูกห้าคนแล้วก็รวมใส่พ่อแม่เป็นอ่าเจ็ดคนนี่เพิ่นกำลังฟัดข้าวเนาะหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวไร่แล้วเพิ่นก็เอาข้าวมาเหยียบแล้วเพิ่นก็มาฟัดฟัดเอาส่วนที่เป็นกากออกแล้วก็เพิ่นจะเอาไปตากแดด เนาะ เพิ่นเพิ่นกำลังฟัดข้าวเพื่อตากแต่เช้า ถือว่าเป็นภาพวิถีชีวิตยามเช้าที่ว่าค่อนข้างหาชมได้ยากนะท่านผู้ชม เป็นข้าวที่เพิ่นตากแดดไว้ เบิ่งทางนี้ เพิ่นกำลังกำลังเหยียบข้าวเหยียบข้าวแล้วไปตากเนาะ นี่น้องน้อยเพิ่นกำลังจูงควายไปเลี้ยง จูงควายไปเลี้ยงเนาะ
หมู่บ้านละอาน
บรรยากาศยามเช้าดิโอ้ค่อนข้างหาชมได้ยากนะท่านผู้ชมเนาะ
ของพี่น้องชนเผ่าบลูแยกหมวดหมู่เป็นกลุ่มน้อยๆคือกลุ่มตรีอยู่ที่หมู่บ้านนี้
เด้น่ะบ่แม่นเพิ่นเกียม
กลุ่มน้อยๆคือหมายความว่า
กำลังสิตำข้าวได้น่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ
บ้านเป็นหมู่บ้านน้อยๆ
เพิ่นกำลังเหยียบข้าวเวลาเพิ่นหูดข้าวมานั่นก็ ห่วงข้าวสิติดมานำข้าว ถือว่าประชาชนแถวนี้เพิ่นใช้การอ่า หูดแทนการเกี่ยว จะมีห่วงข้าวติดมานำแล้วเพิ่นก็จะมาเหยียบ เอาห่วงข้าวออกจากเม็ดแล้วก็มาฟัดแล้วก็จะตากแดดนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นครกครกตำข้าวเพิ่นเนาะกับสาก ถือว่าเรือนอ้ายเพิ่นมีหลายคนนะเนาะ ไอ้น้อยนี่ก็เฮ็ดเวียกเก่งเนาะ ถือว่าเพิ่นจะสอนลูกหลานเพิ่นเฮ็ดเวียกแต่น้อยเลย ถือว่าตำข้าวนี่ถือว่าตำเป็นแต่น้อยเลยเนาะท่านผู้ชม อ่าโอเคท่านผู้ชม สำหรับอ่าคลิปการมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านละอานนี่ถือว่าเราได้เห็นทั้งวิถีชีวิตยามแลงแล้วก็ยามกลางคืนที่ว่าเราได้มานอน นี่แหละเนาะเรือนในบ้านเพิ่นอยู่ทางด้านหลังนี่เนาะที่ว่าเรานอนแล้วก็ หลังจากนอนตื่นเช้ามาเราก็เลาะถ่ายวิถีชีวิตอ่ายามเช้าให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่แหละเนาะคลิปนี้ ถือว่าเป็น อี พี ที่สอง อ่าถือว่าติดตามมาฮอดนี้ก็ถือว่า ได้อำลาพาจากแล้วเนาะท่านผู้ชมสำหรับหมู่บ้านนี้ทางทีมงานของเราจะเดินทางไป หมู่บ้านอื่นต่อ ถือว่า ก่อนจากกันไปก็ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตามนี่เนาะให้กำลังใจกันช่องกัน จ้อยชนบทลาวเอาแนะนำนะ
ฝากท่านผู้ชมติดตามช่องจอยชนบทลาวนี่เด้อฝาก
จ้อยชนบทลาวเนาะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรา
อ่า ถือว่าเพิ่นได้ร่วมเดินทางมากับเราเนาะถือว่าเป็น ล่ามแปลภาษาให้เราถือว่าเพิ่นเว้าภาษาพี่น้องเผ่า บรูได้เนาะถือว่าเรานี่เว้าบ่ได้แต่ว่าอาศัยเพิ่นพามาเราก็ได้ร่วมเดินทางมานำกัน อย่างไรก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า รับรองว่าม่วนแน่นอนเนาะ สำบายดีท่านผู้ชม บ๊ายบาย